สาม ฟาแลนนอปซิสครับ เป็นกล้วยไม้ประเภทหนึ่งที่สวยงามมาก ที่เปิดให้ชม ตลอดทั้งปีครับ ที่หลังศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ครับ เป็นกล้วยไม้ที่สวยมากๆครับ
เชิญมาเที่ยวมาชมได้นะครับ สวยมากครับ
ดูแต่ตามือห้ามต้องนะคะ ของจะเสียค่ะ พอบ่ได้นะเจ้า <laughs> เขาห้ามกำนะเจ้า สวยมากเลยนะคะ อยากเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวนะคะ ฟรีนะคะ ดูมาชมมาถ่ายรูปกันนะคะ เซลฟี่กันได้ตลอดทั้งปีค่ะ
ครับ มีมีมีกี่สีครับ
โอ้อันนี้สีชมพ
สีม่วง
ู โอ้สีม่วงของม่วงม่วงสวยมากนะคะ และนี่นะคะสีเหลืองนะเจ้า แล้วก็มีเกสรสีม่วงนะคะ แล้วก็มีสีขาวนะคะ สีนี้เรียกว่าสีโอรสนะคะ แล้วนี่ดอกไม้ที่แซมมาก็คือสีสีเหลืองเนาะ
รถส้ม
อ่าเท่าที่เห็นนะคะ ก็มีสีอะไรอีกเนาะอ๋อทางนู้นก็มีเป็น
สีเหลือง
เอ่อเหลืองก็อยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็เป็นดอกอีกแบบหนึ่งที่มันจะลายๆนะคะ จะอยู่ด้านนู้นนะคะ คือเรียกว่าเกิดมาไม่เคยเห็นนะคะอ่าเดี๋ยวชมมาทางนี้นะคะ เอาเรื่องของเรื่องเกิดมาไม่เคยเห็นดอกไม้สวยขนาดนี้นะคะพี่น้องขานี่ขนาดมาแบบเกือบจบเนาะปลายๆแล้วเนาะเนี่ยค่ะเขาห้ามจับนะคะอ่าตัวนี้ คือไม่รู้จักชื่อสักอย่างนะคะ แต่รู้แต่ว่าสวยค่ะอ่ามีสีม่วงแล้วก็มีดอกขาวแซมๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเหลืองที่ออก ออกครีมครีมเนาะอ่าเชิญด้านนี้เลยนะคะอ่ามีตัวไหนอีกนะ นี่เลยค่ะ มีทั้งม่วงเข้มนะคะ แล้วนี่ก็ม่วงอ่อนค่ะอือฮึ
นี่กำลังแนะนำการท่องเที่ยว
รับรองว่าสวยไม่แพ้กัน
<laughs>
ไม่มีใครยอมใครนะคะเมื่อกี้กำลังมองฟาแลน ฟาแลนฟาแลนนอป นอปซิสเหรอคะฟาแลนนอนส์ โอ้
ฟาแลนนอปซิส
โอ้ฟาแลนนอสิบโอ้โหนะคะกว่าจะอ่านออกเลย <laughs> โอเค เอาย้ายมุมมานี่หน่อยดีไหมคะ อ่าเชิญท่านนี้เลยค่ะโอ้โหประทับใจผู้หญิงกับดอกไม้นี่นะคะ มันเป็นอะไรที่มันวิ่งหากันโดยอัตโนมัติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ นี่ก็เป็นสีเหลืองนะคะ สี
อันนี้
ม่วงอ่อน แล้วก็นี่จะเป็นอีกสีแบบหนึ่ง
เป็นช่อง YouTube ของ
นะคะนี่ก็ เอา
Johnny Thai
เลยอันนี้เป็นสีขาว
Johnny Thai นะครับ
นะคะ
แฟนที่ติดตามอยู่คงจะรู้ดี
สี สีขาวแล้วก็มีสีม่วงนะคะ
ว่ารายการช่อง Channel นี้มีรายการดีๆ
ต้องโคลสมาดูใกล้ๆนะคะ
มาให้พี่น้องได้ชมได้ฟัง
คือพอพอมาอยู่กับดอกไม้ปั๊บเรากลายเป็นคนขี้เหร่ไปเลยค่ะพี่น้อง
ได้ดูกัน ท่องเที่ยวกัน
<laughs> ไม่ใช่พูดเล่นนะคะ เราจะกลายเป็นคนที่สวยขึ้นเยอะเพราะว่าดอกไม้ช่วยนะคะ สีขาวนะคะ สีโอรสนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสีม่วงนะคะแล้ว